สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องเพชร คฑาวุธ มาค่ะ มื้อนี้ติดตามความเคลื่อนไหวของน้องเพชร คฑาวุธ ผ่านเสียงเพลงกว่าสิฮอดมื้อตายจากกัน พี่น้องคะ เพลงนี้น้องเพชร คฑาวุธแต่งคำร้องทำนองเอง พี่น้องบางคนบ่รู้เนาะ ก็คงสิแปลกใจว่าหนุ่มหล่อเสียงดีความสามารถหลายเนาะ สามารถแต่งคำร้องทำนองเพลงเอง แล้วที่สำคัญนะคะ เพลงนี้ไปได้ไกลมากๆ เลยล่ะค่ะ สำหรับเพลงนี้เนาะ เพลงกว่าสิฮอดมื้อตายจากกัน กะขับร้องทำนองโดยน้องเพชร คฑาวุธกับน้ององุ่น กันทิมานะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดที่หนุ่มหล่อเสียงดีหน้าตาหล่ออย่างน้องเพชร คฑาวุธ ได้แต่งคำร้องทำนองเองอย่างที่ยายว่าเมื่อกี้นี้นะคะ และก็ได้น้ององุ่น กันทิมา มาร่วมสร้างฟีลลิ่งแสดงใน MV นำ ไผเบิ่งแล้วก็สิบอกว่า อุ๊ย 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 เคมีเข้ากัน เข้ากัน ละมุนหู ละมุนตา ละมุนใจนะคะพี่น้อง ตอนนี้กะส่งผลให้เพลงนี้เนาะ ฮิตติดชาร์ตในลูกทุ่งรักไทยแล้ว ซึ่งลูกทุ่งรักไทยเพิ่นจัดอันดับไว้เนาะ เพลงนี้ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 4 เรียบร้อย โรงเรียนเพชร คฑาวุธแล้วล่ะค่ะ งานนี้ก็ทำเอาน้องเพชร คฑาวุธปลื้มสุดๆ นะคะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิไปได้ไกลปานนี้ น้องก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ซอยสนับสนุน ซอยให้เพลงนี้ไปไกลๆ แหน่เด้อค่ะ ยายก็ขอให้ FC แฟนคลับที่ฮักน้องเพชร คฑาวุธเนาะ ซอยสนับสนุน ซอยส่งเสริม และซอยผลักดันน้อง ให้เพลงนี้ของน้องดังเปรี้ยงปร้าง ผู้ใดกะได้ฟัง ผู้ใดได้ยินกะมักกะชอบ และร้องได้หมดสุคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามคลิปนะคะ ยายขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ มื้ออื่นมื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า